สวัสดีครับ ครูชวลิต ป้อมอาสากับผมชื่อนายณัฐดนัย ยางเดิม เลขที่ สามสิบเจ็ด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสาม วันนี้กับผมจะมาพูดเรื่องวิวัฒนาการของศาสนา ไม่ว่ายุคใดมนมนุษย์ต่างก็ ต้องการให้มีความ ชีวิตมีความสุข ความปลอดภัยและ มีชีวิตยืนยาว จะทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อจุดมุ่งหมายดังกล่าว อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนาโดยมีวิวัฒนาการดังนี้ หนึ่ง วิญญาณ วิญญาณนิยม มนุษย์สมัย ปฐมบันยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย ยังไม่เจริญด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงคิด เชื่อไปตามความรู้สึก เมื่อเห็นสิ่งต่างๆ เช่นก้อนหินมี มีลักษณะแปลกหรือมีสีสันพิเศษ พิเศษต่างกว่าปกติก็จะ คิดว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ภายใน จึงทำให้ จึงทำให้สิ่งนั้นๆแปลกประหลาดไป สิ่งลี้ลับนี้เรียกว่ามนะหรืออำนาจที่ไม่มีตัวตน แต่มีชีวิตจิตใจมีพลังวิเศษที่จะบันดาลให้ คุณหรือ แก่มนุษย์ได้ จึงเกิดความเคารพนับถือมนะขึ้นมาระยะนี้เรียกว่าสมัยมนะ ต่อมาจึงเกิดหมอผี ซึ่งเป็นบุคคลที่อัญเชิญพลังวิเศษของมนะ ออกมาใช้ตามจุดสิ่งต่างๆ ยุคที่หมอผีมีความสำคัญนี้เรียกว่าสมัยมายา ต่อมามนุษย์ได้พยายามทำความเข้าใจใน ในเรื่องมนะให้มากขึ้น ก็เกิดความเข้าใจมนะก็คือวิญญาณนั่นเอง ซึ่งวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในที่ทั่วไปไม่จำเป็นต้องอยู่ในสิ่งที่แปลกประหลาดเท่าเท่านั้นอาจสิงอยู่ในสัตว์ในต้นไม้ภูเขาและทะเลก็ ก็ได้จึงเกิดการนับถือสัตว์ที่ตนคิดว่าจะ มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ เช่น นับถือจระเข้ เต่าแมวสิงโตเป็นต้น ทั้งยังนำสัตว์ หรือสิ่งที่ตนเคารพมาเป็นที่เคารพของเผ่าจน เป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าต่างๆ ชาวพื้นเมือง ของเผ่าของ ประเทศนิวซีแลนด์ได้แก่สลักรูปคนนั่งซ้อนกันหรือที่เรียกว่าเคารพติกิ การนำสัตว์หรือรูปแกะสลักมาเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าเรียกว่าเคารพประจำเผ่า สอง ธรรมชาติเทวนิยม ต่อมามนุษย์จะพยายามทำความเข้าใจในเรื่องวิญญาณ ให้ชัดเจนขึ้นไปอีก ก็ได้ มีความเข้าใจว่าวิญญาณมีศักดิ์สิทธิ์วิเศษเกินกว่า วิสัยของมนุษย์ จึงเรียกวิญญาณว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้สิงสถิตอยู่ธรรมชาติทั่วไป จึงเกิด การเรียก การเรียกพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระ วรุณ พระ อัคนี และพระคงคา เช่นในศาสนากรีกโบราณและศาสนาพราหมณ์ เป็นต้น นอก นอกจากนั้นเอ้ยนอกจากนี้ ยัง นับถือ ผู้ที่ตนเคารพ บิดามารดา บรรพบุรุษ พระมหากษัตริย์และ วีรบุรุษ ว่าเมื่อเมื่อตายไปแล้วก็จะกลายเป็นเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ในที่ทั่วไป เช่นบ้านเรือนเป็นต้น เรียกกันว่าเจ้าที่เจ้าทาง หรือผีบ้านผีเรือน สาม เทวนิยม ในสมัยต่อต่อมา มนุษย์บางพวกเกิดความคิดว่าเทพเจ้าต่างๆน่าจะมีฐานะสูงต่ำลดลดหลั่นอย่างมนุษย์ทั้ง น่าจะมีเทพเจ้าสูงสุดเหนือกว่าเทพเจ้าทั้งหลายดุจพระ ราชาเป็นใหญ่กว่า ปวงประชา พระองค์ทรงมี อำนาจสูงสุดเช่น ทรง ทรงสร้างโลกและ สรรพสิ่ง ตลอดทั้งกำเนิดชะตากรรมของมนุษย์ดูแลเป็น เป็นไปของโลก พวกมีความเชื่อดังกล่าวยังยังมีความแตกต่าง กันไปบางคนมีความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลาย องค์เช่นศาสนาพราหมณ์ก็เรียกพหุเทวนิยม บางคนมี ความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีสอง คอยถัด ทัดท่านอำนาจ ฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งที่เกิด แต่สิ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งสร้างแต่ไม่ แต่สิ่งไม่ดี ดังที่มีสิ่งคู่กันอยู่ใน